สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมน้องไรอัลมีไลฟ์สดร้องเพลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆได้ฟังมีอยู่หนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงที่ศิลปินระดับตำนานที่ดังสุดๆของประเทศไทยนำมาร้องถึงสามคนไพรวัลย์ลูกเพชรสายัณห์สัญญาและยอดรักสลักใจน้องไรอัลได้เปิดกรุเพลงเก่าในสไตล์ของตัวเองได้อย่างเพราะมากๆในเพลงไพรอำพราง เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆจะเพราะขนาดไหนเชิญรับฟังได้เลยครับ
ไพรอำพรางครับ ยอดรักอยู่ไหน หลงพรายเดินเดี่ยวเที่ยวหา รักเธอมุ่งมา สืบหาไม่ยอดดวงใจ จะสักกี่ปี กี่วันไม่พรั่นสิ่งใด
พยายาม
หากมีลมหายใจ ตามจนได้ดังทวิน อาศัยเพียงขอหนุนนอนเพียงหนึ่งโคนไม้ แสงเดือนเป็นเพื่อนปลอบใจ แนบกายไว้แอบก้อนหิน ไม่กลับบ้านนา จะหาน้องทั่วแผ่นดิน จากที่นอนที่กิน เหมือนคนสิ้น อาลัย หากครุฑพานี้ไปชิมพลีพี่จะตามโดยไม่หวั่นครั่นครามจะติดตามเรื่อยไป หากครุฑลงมาพระสุธาเวลาใด จะแปลงร่างเป็นรายแทรกคนไปตามมา นรกสวรรค์ นิพพานไม่ปรารถนา หวังเพียงน้องมา ชื่นชมน้องไม่จืดจาง แววเสียงชะนี โอดโอยหวยอยู่ยอดยาง กูผัวโวยโหยคางคล้ายเอาอย่างพี่ ร ร พานไม่ปรารถนา หวังเพียงน้องมา ชื่นชมน้องไม่จืดจาง แววเสียงชะนี โอดโอยโหยอยู่ยอดยางถูกผัวโอยโหยครางคล้ายเอาอย่างพี่
สำหรับคลิปนี้มาส่งข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ